ดีครับวันนี้เราพาทุกคนมาสูบน้ำนะคะ สูบน้ำ
สูบปลา
เอาปลา มาเก็บปลากันนะคะ นี่พี่พี่หนวดกำลังต่อเครื่องสูบน้ำนะคะ เราก็จะมีอะไรบ้างนะ เราก็จะเก็บ สายบัวไปแกงเนาะ
ใช่
ได้ปูเราก็จะเอาปูได้หอยเราก็จะเอาหอยนะวันนี้นะ เราไม่รู้ว่าปลาเราจะเยอะไหมมันไม่กระดุกกระดิกเลยเนี่ย
เหมือนจะมีแต่ก็เหมือนไม่มี
เราจะมาดูกันนะคะว่าเราสูบ เราสูบวันนี้เราจะได้เท่าไหร่เราคอยมาดูกันนะคะ นี่พี่หนวดต่อเครื่องสูบน้ำแล้ว เราก็จะพักกินข้าวกันนิดนึง สูบไปเรื่อยๆให้พี่หนวดไปตัดหญ้ารอเนอะพี่หนวดเด้อ
ครับ ไหนละ เดี๋ยวมัดตรงนั้นสักหน่อย
คือเมนูของเรานะคะระหว่างรอสูบน้ำนะคะ เอาพี่หนวดเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อร่อยครับผม กินปลาครับกับข้าวเหนียวครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม นี่นะก็ เริ่มสูบแล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็ลดลงเร็วเพราะว่าบ่อมันเล็กนะคะ เราจะไปดูกันนะคะ
ว่างว่า
นี่เห็นเหมือนมีปลาตัวหนึ่งมันจะดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่ตรงนั้น ไปดูดิ โอ้นี่ปลาซ่อนปลาซ่อนนี่นะปลาซ่อน น้ำรั่วนะคะนี่น้ำรั่ว เราจะต้องมาปิดไว้ ไม่งั้นสูบไม่ลดสักที อันนี้ก็ปลาช่อนเหมือนกันมั้งนี่ นี่นะคะ น้ำเริ่มลดแล้วสามีก็จะแทงปลาไหลนะคะ แบบนี้นะคะ ริมขอบบ่อนะคะ ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ปลาไหล ปลาไหลนา แบบนี้ก็จะจิ้มจิ้มไปบนบริเวณนี้นะคะ น้ำก็ลดเยอะแล้วเนาะนี่นะคะทุกคน น้ำเริ่มลดแล้วนะคะ ก็เริ่มลงมาเก็บกันแล้วนะคะ เรามาติดตามตอนต่อไปว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนนะคะปลา
มามามา
อันนี้ปลาตะเพียนหรือเปล่า นี่ปลาตะเพียนแน่ๆเลย มีปลาดุกด้วย
พ่อตัวน้อยเอาพ่อไปแพ้เนาะ
มีกุ้งฝอยนะคะ เยอะเลยนะ กุ้งฝอย แต่ว่าไม่มีปัญญาเอา
ตำหำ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 เรียกว่าตำหำตำหำ
กุ้งฝอยกับปลาซิวนะคะ เยอะอยู่นะเนี่ย ไม่มีปัญญาเอา <laughs> โอ้ยตัวใหญ่ ไปแล้วว่ายน้ำแบบหน้าตาเฉยไปแล้ว
เว้ยปลาตรงนี้
อ๋องปลาช่อนไปแล้วอ๋อง
ฮะ โว้ โว้ โอ้พ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อพ่อ
ออนซอนกุ้งฝอยนะคะแต่ไม่มีปัญญาเอา
พ่อนี่ปากกันแย่งป่ะเนี่ยพ่อ จับไปเนี่ยเดี๋ยวงานมันปักนี่ มันปักเงินมา
พี่หนวดได้ปลาอะไรคะ ดูดิ พี่หนวด
ปลาขาวครับใช่ไหม้
โอ ปลาปลาอะไรวะ เหมือนปลาในเลยเนาะอ๋อง
เออใช่
มีปลาเนื้ออ่อนอย่าบังคับจับให้ได้นะ
ใช่
นี่นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูปลาเนื้ออ่อน
มันมีมันปักนะ
มันมีเงี้ยง มันมีเงี้ยงอยู่ มันมีเงี้ยง
เราใช้สวิงไม่ได้แม่งปักมือ
อืมมีตัวหนึ่ง ปลาดุกก็มีนะอ๋อง
นี่ดิมันปักมือ ไหนวะ
นี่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 
อืมทีนี้ไม่ค่อยได้
โอ้โห สวยจังเลยครับ โอ้โห
ระวังเดินย่ำเราปลูกไปมันจะปักเลย
เริ่มขอนแล้วปลาเริ่มขอนแล้ว
เดี๋ยวผมจะล้วงตามนี่มันจะมีปลานี่
เอาพี่อ๋องล้วงดิ จะดูจะถ่ายคลิปนี่ มันมีไหมดูดิ
ปลาไม่มีว่ะที่มันอยู่ในนี้เยอะแยะเลย ดูนะดูนะเดี๋ยว จะมีปลา แม่เบิ้งคะ โยต้องมีกล้อง
ปลาเล็กปลาน้อยเยอะๆเนาะตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้ในนี้ปลาเต็มเลย
เอาไหนดูโชว์โชว์โชว์
ลงไม่ได้ โอ้ปลาซ่อนน้อยเอาเอาถุงให้หน่อย พ่อได้กินงมมืองมวาง
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
นะมันขึ้นเหรอ
ไป ปลาหมอ
พี่โอเอาเอาสวิงมาให้หน่อย เอา
สวิงอยู่นั่น
มันจะต้องเทออกเลยแล้วสวิงมาก่อน ว่าสวิงมา <laughs> ว่า
ไม่ใช่มีแต่โคลนเหรออ๋อง
บอบอปลาเต็มอยู่ นี่มันฆ่าไว้นี่ ว่ามันเอาเงียงปากไป <laughs> มันแดดกับหมอมันแดดกับหมอเดี๋ยว รถไป อุ้ยพ่อมันอันอยู่นี่
ระวังมันปากมือ
ว่าบ่ปลาเข็งพี่โอ้โอ้
โอ้ปลาเข็งยักษ์
อุ้ยมีแต่ปลาเข็งไง พี่โอ้พ่อขึ้นนะพ่อขึ้น
หมอหมอหมอ
พ่อพ่อเอาเนี้ยสูบไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขึ้น
<laughs> เดี๋ยวเราจะช่วยผู้เฒ่าขึ้นจากโคลนก่อนเด้อ สำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูย่างปลานะคะ มากินข้าวป่านะคะ ย่างปลา ปลาเนื้ออ่อนปลาหมอปลาช่อนนะครับแล้วก็ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแจ่ว แกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็ปลา มีแมลงวันมาด้วยนะคะ อันนี้พี่หนวดก็ปล่อยน้ำลงแล้วนะคะ ว่าจะให้ลูกปลาได้เจริญเติบโตต่อไปนะครับ นี่นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะเดินทางกลับไปแล้วนะคะ พี่หนวดขนปลาออกไปก่อนนะ แล้วเราค่อยเดินทางตามไปนะคะ นี่นะคะทุกคน พี่หนวดก็จะลากเราไปอย่างนี้นะคะ ไม่ลากไม่ได้ เพราะว่าเราหนักเนาะ นี่นะคะ โอ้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  โอ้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  โอ้มันจะติดไหม มันจะติดไหมครับ
ไปจับคือไว้แถวเบาๆเนี่ย พอแล้วแหละพอแล้วพอแล้วมา
นี่นะคะพี่หนวดก็กำลังจะเดินทางกลับด้วยถังปะ
เดี๋ยวไปต่อพ่วงก่อน
ถังปลานะคะ นี่นะคะ พี่หนวดก็จะขนถังปลาขึ้นไปแล้ว อ่า เดี๋ยวเราก็จะตามไปนะคะ